โลสาธุร้อมดีขนาดแค่น้อยนนี้ก็เป็นตัวตื้นๆของคนแต่ว่าผู้คนเสียเป็นลูกหมอแต่ว่าได้รักษาชีวิตคนเป็นหมอรั้มกรเลยได้มาล้อมแต่ว่าผู้ตายก็เป็นหมอรักษาชีวิตของคน ก็เลยได้มาเล่าให้ฟังกันว่าร่อนี้ค่ะ ข้าหมอร้องคำเหมือนปราศาสตร์ขอนในมือทุ่มอ้อนสีเป่นเกาไปเลลวกราบน้ำสกันข้าเท่าน,าเ,ทานาเทลาท่านทุกทุกครูใด้หามวางได้นานทรงสถานคุณหมอเทราพันค้องสุขหม่กันแน่ัร่าหนี้นี่ลพ่ ตื่นขึ้นมาหาอาริยวัตสังฆลาบ่เย็นกมพิทีบางคนนี้ตอนย่างเข่าสาคนตายตอนนั้นได้เลยสาคนตายไปนอนนอนกอดใส่กันแต่รันให้มือที่องค์พวามคนไทยเขาเพิ่งจังเลยกล่าวว่า เด pues so so nah so ี 1, ๋ยวถึงนไเบิ่ง้าเพราะท่านเบิ่งบ้าแล้มองห้องหินอันไหนก็วามจริงโลกคนเฮานอ่มาตาความตายนั้นอันเป็นจริงเพลรายาเลยเอาตาตาตายนั้นในความที่ให้กูกันเมื่อนี้นั้นเฮาอยู่ที่ทอดรุ่นเฮาตายซ้ำ เฮาไอ้ไอ้ก่อนได้ฮ ได้ ore, nh, ơi, อยู่นั่กันคำอวยบาดีหันคนท้า โตัเอาดี้องเลงุงนเข้าพามวิลาศโตพอได้มาเทีกันไปคนไถ่คุ้นมันห่างเหินรอบคน้นลูกทั้งหลายของเจ้าบ่มีแน่สิให้ขอหวยพอนให้เจ้าอันไปดีอีีีเจ้าขเด้อ ข้างทองทองเที่ยวนอไอ้ไอเป็นแสเทียงไต่เดินทางัาพยาสองตังตาเพอ้าย่าองตั้งหัว